สวัสดีครับ วันนี้พามาดูหนูน้อยครับ1 เดือน วัยรุ่น1 เดือนครับ11 ตัวครับ รุ่นนี้11 ตัว กำลังยั้วเยี้ยเลย เนี่ยครับกำลังตัวเล็กๆ นี่เอาออกจากแม่เข้ามาได้ เขาได้1 เดือนก็เอาออกเลยนะ เอารวมกันไว้11 ตัวครับ พี่ๆท่านใดที่เลี้ยงหนูก่อนมีข้อคิดหรือคำแนะนำยังไงก็ฝาก บอกหน่อยนะครับ หนูทำยังไงถึงโตเร็วถึง ใหญ่ไวอะไรอย่างเงี้ยครับ คอมเมนต์บอกผมไว้หน่อยนะครับ ทำไงหนูถึงแข็งแรงใหญ่ไว แบบนี้ครับ คอมเมนต์แนะนำหน่อยนะครับ ผมเพิ่งจะเลี้ยงหนู ยังไม่รู้อะไรมากก็ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ นี่เป็นหนู1 เดือนของผม ที่ได้ลูกมันมา11 ตัวครับ คลิปนี้ก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าผมจะมาถ่ายให้ดูใหม่ครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ